สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้เรามาเนี่ย เสร็จแล้ว นี่ ใส่ฝ้าเพดาน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ช่างมาค่ะ เก็บรายละเอียด เขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บรายละเอียดป่ะตรงนี้
ฉาบ
ฉาบ ใช่ไหมช่าง เขาเรียกฉาบบ่
ครับผม
ฉาบโป๊โป๊สี
ฉาบโป๊สี หาบ่ได้อยู่บ่วะ
ได้
<laughs> เดี๋ยวติดเหลืองแน่เนาะ
ภาษารถโป๊
นี่
ภาษาเฮิรนซาก
จะปิดเรียบร้อยแล้ว จะอยู่ประมาณนี้นะคะ บ้าน
ปิดเอาเลยปิดแบบฟ้านี่ครับข้างหลัง
ตัวนั้นจะยังปิดซื้อหลังคาอยู่มั้ง ตัวหลังนี่จะมาปิดได้เลย ไปวัดเดี๋ยวจะวัดเลย
นี่เรียบร้อย
เรื่องไปวัด
จะเก็บ ฉาบเรียบร้อยนะคะ ฉาบสีแบบนี้นะ
หน้า
นี่
เรื่องแย่นะไหนว่าทางเนื้อเลย ข้างนอกนะข้างนอกตามมาได้
นี่ ก็จะปิดเก็บสีแบบนี้ เอาช่องนี้พัดคือเปิดจ้ะสัง
มัน สองข้าง
ไป
ไฟครับ ย้อนว่า เป็นตอนขั้นตอนนี้นะ มันจะขึ้นง่าย
อ๋อ
แล้วไฟก็เจาะ ขึ้นง่าย
นี่
เราแยกเรียน เรียกหัวคิดอยู่นะ
อ๋อ
เอสสองนิดอยู่
อ๋อบัตรสมมุติว่าไฟ เป็นให้เป็นนี่แหละ
ครับ
เอาเป็นต่อไฟ
ครับ คือคุณเจ้าจะเพิ่มไฟเพิ่มอะไรนะ
อ๋อเฮอช้างไฟเขาขึ้นไป
ครับ
เดินสาย
เพราะฉะนั้นเชือกโบอ้อมแล้วก็เอาแผ่นขึ้นไปวางไว้
อ๋อ นี่ ตรงนี้คือ จะทำช่องไว้เวลา เกิดอะไรนะ ถ้าอยากจะแบบเพิ่มหลอดไฟหรือว่าทำยังไงขึ้นไปตรงนี้ จะทำช่องไว้ให้ นี่ ว้าว หน้าต่างภูมิใจ อุ้ยไม่ใช่หน้าต่างนะ นี่เป็นแค่กระจกห้องกระจกนะนี่ เข้ามาเนี่ยร้อนมาก แต่ก็ไม่ถึงขั้นร้อนนะ มันก็เย็นเย็นปูน นี่น่าจะ ฉาบสี เรียบร้อยแล้ว บริเวณบ้านนะ อันนี้ให้ชมบ้านให้ชมบ้าน ถ้าบริเวณใกล้เคียงนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อช่าง ฝ้าเพดานได้นะคะ <laughs> จะเสร็จ
แล้ว
นี่
เพิ่งคนไหน
ไปเบิ้งหนูยังไปเบิ้งหนู นี่ บ้านตัวนี้เป็นหน้าต่างเป็นกระจก เฉยๆนะ รอบบ้าน ภูมิใจมากเลย
ได้ครับ
นี่อ๋อทารอบที่สอง รอบที่สอง ฉาบรอบที่สองนะอันนี้ ฉาบเก็บรายละเอียด ฉาบเก็บรายละเอียดนะคะอันนี้ ไม่ใช่ลายนะอันนี้ไม่ใช่ลายกระเบื้องนะไม่ใช่ลายฝ้าเพดานนะอันนี้ <laughs> เขาฉาบปิดหัวน็อตนี่หัวสกรูเอิ้นสกรูบ่อ้วน เขาฉาบปิดหัวสกรูไว้ ไม่ใช่ลายนะ แต่ลายแบบนี้ก็งามอยู่ได้เนาะ <laughs>
มันได้
เยอะกว่า
นี่
เลย
กำลังดูว่าตรงไหนบ้าง อ๋อนี่เดี๋ยวมองหนึ่งนี่จังไฟเขาย้ายสาย
มันค่อยง่ายเนาะ
เออย้ายเราย้ายสาย โอ้สั่งไฟก็ละเอียดค่ะเลย มาวัดไอ อันนี้ค่ะไคเดอร์
ทางห้องเหรอ
เออ เราเอาตลับเมตรวัด คำนวณอย่างดี <laughs> นี่นะคะ ช่วย ถ้าเสร็จนี้ก็ ประมาณวันหนึ่งหรือ2 วันนี่แหละ ช่างกระเบื้องก็จะเริ่มเข้ามาปูกระเบื้อง อีกประมาณวันสองวันช่างต่อนก็จะเข้ามาปูกระเบื้อง แล้วก็จะได้ติดตั้ง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอ้วน ชักโครกเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ ห้องน้ำเออนั่นแหละ ติด เดินสายเครื่องทำน้ำอุ่นช่างไฟยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ ช่างไฟก็ยังติดเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ต้องไปเอาท่อมาเดินสายน้ำ ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะอ้วน เดินน้ำให้สะดวกเนาะ เจ้าต้องไปเอาสาย ท่อเก็บเอาท่อมา ที่สวนยางไปเก็บเอาท่อมาจากสวนยางนะ นี่เดี๋ยวยังไง ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าเกี่ยวกับบ้านเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย